ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันแล้วครับ มีเรื่องที่จะต้องพูดต่อการคมนาคม ต่อบ้านสาธารณะ อภัยทานก็ห้ามของดื่มเหล้าไปกินอยู่ใน วัด สองที่สาธารณะ ก็ให้ระมัดระวัง เขาห้ามกินห้ามดื่ม ส่วนปั๊ม ถ้าคุณลักกินกลางคืน คุณก็เสียให้กับ เจ้าของปั๊ม เพราะว่าเหตุอย่างนี้แหละ เราถึงมาเล่าให้ฟัง เหตุผลที่เราบอกนี้อาจจะเป็นความจริงก็ได้ ไม่ว่า แห่งหนใดที่เขาเจอมาก่อน นี่แหละปัญหา ความสุขที่เรามี เราก็คงจะเดินทาง สายกลางไม่วิ่งสายเล็ก สายน้อยสาย สายใหญ่ เราต้องวิ่งสายกลางไว้ และตอนนี้ พวกเจ้าที่ท่านก็ไปดูได้เลยตอนนี้ เพราะว่าเรื่องนี้ จะบอกให้ท่านจุดหมายก็คือที่ไหนที่ไหน ก็ให้ท่านไปดูเอง และฝากไว้ด้วย ส่วน การที่จะคมนาคมทุกหุ้นส่วนของห้าขอ จะมีเหตุผลคือจะเป็นที่ เปิดทางหรือบุกเบิกเมืองใหม่ขึ้นอีกจังหวัดหนึ่ง เพราะว่าที่ดินของวัดที่ดินของอะไรที่เขาอยู่รอบนอกตั้งแต่หมู่สามหมู่สี่เขาก็ถล่มหมด นั่นแหละเหลือแต่หมู่หกไว้เป็นส่วนกลาง ส่วนการที่เราจะทำอะไรเราต้องปรึกษาแง่ผลแง่ลบ ก็ยังไงทุกๆคนก็ย่อมมีเหตุผล สิ่งใดที่ทำไป ด้วยวิธีใด ไม่อับจน เกิดเป็นคน ชีวิตดี เป็นบารมีแห่งชาติไทย กระดูกกูเอ๋ยนอนตายข้างถนน เมื่อสิงได้หลบล้างชีวีวา เมื่ออสูรกายมารมา ดังทีวี สุดบัดนี้เหลือเพียง เชิงตะกอน กระดูกอันไร้วิญญาณนี้จงบอกให้ท่านเข้าใจว่า ถ้าท่านทำผิด ถ้าท่านทำไม่ดี ถ้าท่านทำนิสัยที่ เปรต เปรตทุกคนไหนทำเปรตคนนั้นแหละก็จะเป็นหมาหัวเน่าอีกคนหนึ่ง แต่ผมก็รู้แล้วแล้วผมไม่พูดดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากแต่ผมก็ทำงาน ตาม ตามผู้บังคับบัญชาการที่ในเมือง กับที่ ในเมืองกับตรงข้ามเอ่อแม่น้ำโขงด้วย เพราะว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกันไป ไม่ว่าเราจะเหนื่อยหรือหนาว ก็ขอให้มั่นใจ และอีกข้อหนึ่งคือให้เตรียมด่างทับทิม เจลล้างมือคาลาไมน์ แล้วก็ตุนเสบียงตุนเสบียงให้เพียงพอ เพราะเรื่องที่ว่าโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า จะเข้ามาหรือเข้ามาแต่เข้ามานานแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เป็นมลพิษ สิ่งที่ส่งลงมาจะทำให้มันดูดดูดเอาไว้ สุดท้ายนี้ก็ขอบุญศรีหไตร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ ทุกๆส่วนมีความสุขด้วยเถิดสาธุบ๊ายบาย